สวัสดีครับ ผมสิงโตรบนวัฒน์แสงไรสิทธิ์ผู้นำเสื้อสามารถบริษัท คิงส์เฮิร์บ เวิลด์ 1999 CEO ต้นแบบระบบ 6544 System และพิธีกรรายการรวยสวนกระแสสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ผมคิดว่า 3 ทางออกที่เป็นทางเลือกแล้วก็ทางรอดในยุคปัจจุบันนี้นะครับสำหรับข้อแรกนะครับ เราสามารถสร้างความชอบในสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับยุคปัจจุบันดู การเล่นโซเชียลนะครับ การเล่น TikTok นะครับ การเล่น Facebook นะครับ หรือว่าทำคลิปเล่าสิ่งที่ตัวเองถนัดครับ แล้วจะช่วยให้เราแชร์สิ่งที่มีประโยชน์นี้ให้กับเพื่อนๆในมุมมองของคุณได้นั่นเองครับผม นี่คือข้อแรก ข้อ2ครับ นั่นก็คือสนุกแล้วก็คลั่งไคล้ในสิ่งที่ทำจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราสะสมข้อมูลเรียนรู้จนเกิดความเชี่ยวชาญและก็ความชำนาญเกิดขึ้นนั่นเองครับผม ในขณะที่เราเรียนรู้ลงมือทำเราจะเกิดความสนุกและท้าทายในสิ่งที่ทำไปด้วย นี่คือข้อ2นั่นเองครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ3 เชื่อมั่นในตัวเราเอง เราเองนะครับสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อชี้นำผู้อื่นได้ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเป็นผู้ให้หรือเราจะเป็นผู้รับ มีคำกล่าวที่ว่าครับผู้ให้มักมีความสุขเสมอ ฉะนั้นเราเลือกได้นั่นเองครับ ความสุขสนุกคลั่งไคล้การให้และการแบ่งปันเกิดขึ้นได้ครับ เพียงแค่เราลองลงมือทำ เพราะว่ามนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ดีที่สุดของสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นครับมีความสุขในทุกสิ่งที่กำลังทำอยู่ทางเลือกแล้วก็ทางรอดอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นไปได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ